ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนชอบทานข้าวต้มแห้งกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าหาทานยากทำร้านขึ้นมาเองกันเลยดีกว่า แล้วก็โดยเลือกเครื่องจากที่เราชอบกัน สวัสดีค่ะ ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดค่ะ พอพูดถึงคำว่าข้าวต้มเนี่ย หลายๆ คนจะนึกถึงว่าเป็นข้าวต้มขาวหรือข้าวต้มเครื่องใช่ไหมคะข้าวต้มแห้งเนี่ยมันคือคล้ายๆ กับข้าวต้มเครื่อง แต่เสิร์ฟน้ำซุปแยกค่ะ ทำไมถึงเลือกทำข้าวต้มแห้ง เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนชอบทานข้าวต้มแห้งกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าหาทานยาก ก็เลยคิดว่าทำร้านขึ้นมาเองกันเลยดีกว่า แล้วก็โดยเลือกเครื่องจากที่เราชอบกัน ร้านเราเนี่ย จะมีสิ่งที่โดดเด่นก็คือจะมีเครื่องให้เลือกเยอะ หมูกรอบ หมูอบ หมูบาช่อค่ะ แล้วก็เครื่องในคือกระเพาะตับไส้ แล้วก็มีเป็นไก่อบ ด้วยความที่ร้านเราเนี่ยทำกันเองในทุกๆอย่างเลย ลูกค้าสามารถมั่นใจและสบายใจได้เลยว่า ไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสเลย สีแดงก็คือเกิดมาจากการย่าง หมูกรอบเราก็ย่างล้วนโดยการแบบค่อยๆรีดน้ำมันออกมาโดยไม่ใช้การทอดเลยนะ ก็แบบได้หนังที่แบบบางกรอบ หมูอบเนี้ยเราหมักนานมากแบบ 48 ชั่วโมง เหมือนทดลองกันมาแล้วนะว่าเวลาไหนที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือจะเป็น 48 ชั่วโมงนะคะ หมูบาช่อของทางร้านนะคะนี้เด็กๆจะชอบกันมาก เพราะว่ารสชาติจะไม่ค่อยจัดจ้านพริกไทยดำมากเท่าไหร่ ส่วนพวกเครื่องในนี้ก็คือจะทำการตุ๋นแล้วก็ลวกกันเองก็คือตุ๋นนานนานมากเหมือนกัน ก็เลยทำให้แบบมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่คาว ทำไมแบบต้องทานน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวคู่กับข้าวต้มแห้ง เพราะว่าเหมือนเราเคยไปทานร้านข้าวต้มขาวร้านหนึ่งแล้วเขาเสิร์ฟน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว คู่กับแบบเครื่องใน อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเข้ากับข้าวต้มแห้งนะแต่ก็คือเราพัฒนาแล้วก็คิดสูตรมาเป็นแบบสูตรของเราเองนะ นอกจากข้าวต้มแห้งเนี่ยเมนูอีก เมนูหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของทางร้านเลยคือเป็นบะหมี่คุกค่ะ ใช่บะหมี่คุกก็คือจะเป็นบะหมี่ไข่ แล้วก็เราจะมีวิธีลวกที่แบบเป็นเฉพาะตัวของเรา จะเสิร์ฟเป็นแบบแห้ง น้ำซอสเนี่ยก็คือเป็นน้ำซอสของน้ำราดข้าวหมูกรอบ ฝากร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดด้วยนะคะ ที่อยู่ตั้งอยู่บนถนนโชคชัย 4 ค่ะ ซอย 84 แยก 2-3 ขับมาสุดซอยเลย มีบริการ food delivery นะคะ ผ่าน Grab Gojek แล้วก็ Line Man ค่ะ